พิธีพราหมณ์ก็เข้มขลัง โดยท่านอาจารย์วีรพงศ์ แล้วก็ บรรดา แขกผู้มีเกียรติต่างๆก็จะร่วม จุดธูปเทียนโดยท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูท่านดอกเตอร์รัตนาสมสกุลรุ่งเรือง และท่านดอกเตอร์สมพล ผู้บริหารใหญ่ของ ห้างอยุธยาซิตี้พาร์ค หลังจากเสร็จพิธีทางพราหมณ์แล้ว แขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็ ขึ้นไปยังบนโบสถ์ เพื่อทำพิธีมอบ องค์หลวงปู่ ทั้งองค์หลวงปู่ทวดและ องค์สมเด็จโต โดยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็ขึ้นเข้าไปร่วม พิธีในโบสถ์ แล้วถ่ายรูปร่วมกัน ก่อนที่จะทำพิธีก็ จะเป็นการกล่าวประวัติความเป็นมาของ พ่อเต๋า หรือเต๋าเล่าเรื่องพระ ก็จะพูดถึงประวัติความเป็นมาเล็กน้อย หลังจากนั้นก็จะ เป็นพิธีมอบ ให้แขกผู้มีเกียรติและผู้ใหญ่ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกันถวาย พระทั้งสององค์ ให้กับท่านเจ้าวาดวัดกุฎีทอง
ครับนี่คือพิธีการ เปิดใต้ฐานนะครับรูปเหมือนหลวงปู่โตนะครับซึ่งถวายณวัดกุฎีทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดย อาเต๋านะครับคุณคุณถาวรโลหะนะครับโดยมีท่านประธาน มูลนิธิร่วมกตัญญูดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับท่านก็เป็นประธานในพิธีมอบในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็นี่คือ ทั้งหมดนะครับที่ มีพิธีในการส่งมอบในวันนี้ครับ
หลังจากพิธีมอบเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นพิธีที่ ทุกคนเฝ้ารอคอยสื่อมวลชนก็ ต้องการภาพนี้ก็คือ การเปิด ใต้ฐานของพระสมเด็จโต ซึ่งมีพระสมเด็จ อยู่จำนวนหนึ่ง พอเปิดออกมาแล้ว เราก็ นับยอดรวมก็ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด องค์ หลังจากนั้นก็ห่อผ้า ขาว ถวายท่านเจ้าวาดวัดกุฎีทองต่อไป ก็ร่วม ถ่ายภาพร่วมกัน หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จพิธี ทางเจ้าอาวาสวัดกุฎีทองก็กล่าว ให้ศีลให้พรกับแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านที่มาโดยเฉพาะอาสาของมูลที่ร่วมกตัญญูทั้งส่วนกลางและ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทีมงานของอาเต๋าเล่าเรื่องพระ ทีมงานของอาเต๋าเล่าเรื่องพระ และผู้หลักผู้ใหญ่ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับศีลรับพรกันไป เป็นอันเสร็จพิธีทุกคนก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอ อนุโมทนาบุญให้กับ แฟนเพจของ รายการรักพุทธศิลป์ถิ่นสยาม ทุกๆท่านขออนุโมทนาบุญ จาก ลุงโก๊ะกันตนา ผู้จัดการโครงการพา หลวงปู่ทวดและสมเด็จโตกลับบ้านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวัสดีครับ